Summit Capital Leasing ผู้นำด้านสินเชื่อเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยมากกว่า ยี่สิบเก้า ปี
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Malaguti ในการแนะนำ Madison หนึ่งห้าศูนย์ สปอร์ตพรีเมียมสกูตเตอร์รุ่นใหม่ ที่เปิดตัวเข้าสู่ตลาดเมืองไทยครั้งแรกวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยราคาค่าตัว เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ซึ่งก็ได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า Malaguti นั้นเป็นแบรนด์ชั้นนำจากอิตาลี แต่สามารถทำราคาเทียบเท่ากับแบรนด์ของญี่ปุ่น ส่งผลให้การจำหน่ายในช่วงหนึ่งปีแรกที่ผ่านมาทำได้เกินความคาดหมายเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเปรียบเทียบกับเวสป้าแบรนด์ชั้นนำจากอิตาลีเหมือนกัน ในช่วงหนึ่งปีแรกขายได้ไม่ถึง สามพัน คัน ขณะที่ Aprilia พยายามแจ้งเกิดในเมืองไทยมาหลายปีก็ไม่สามารถทำได้ เพิ่งจะมีรุ่น เอส อาร์ จี ที สองร้อย ที่พอจะขายได้ในเมืองไทย ส่วน Lambretta ที่มาแรงสุดๆในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา ก็ยังสามารถทำยอดขายได้สูงถึง สี่พัน คันในช่วงหนึ่งปีแรก แต่ว่า Malaguti นั้นเหนือกว่าทุกค่ายของอิตาลีครับ ประมาณการคร่าวๆในช่วงหนึ่งปีแรกนี้จะมียอดขายสูงสุดถึงเกือบ ห้าพัน คัน และในวาระครบรอบหนึ่งปี ล่าสุดวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก Malaguti ก็ได้เปิดตัว Madison หนึ่งห้าศูนย์ สีสีใหม่สุดพิเศษ เริ่มจากสีดำกึ่งเงากึ่งด้าน พิเศษด้วยประกายสีแดง ที่ให้ความดุดันแบบสปอร์ตสกูตเตอร์ ถัดมาก็คือสีเทา silver ที่ให้ความหรูหราพรีเมียมเหนือระดับ ตามมาด้วยสีเขียว olive หรือว่าสีเขียวมรกต สะท้อน ดี เอ็น เอ สายพันธุ์อิตาเลียน สีที่สี่ก็คือสีขาวพิเศษ ประกายเหลือบมุก ให้ความสวยงามโดดเด่นสะดุดตาทุกมุมมอง ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่า รถมอเตอร์ไซค์จากค่ายอิตาเลียนนั้นแต่ละค่ายมักจะนิยมใช้สีสันแบบพิเศษ ในแบบเมทัลลิก มีสีมุก สีประกายที่ฝังตัวอยู่ในเนื้อสี ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจครับว่ารถแต่ละคันที่ออกมานั้นจะมีสีสันที่สวยงามเหนือกว่าสีค่ายของญี่ปุ่น สำหรับ Madison หนึ่งห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสาม วาระครบรอบ หนึ่ง ปี ยังคงตั้งราคาเท่าเดิมครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ซึ่งราคานี้ได้รับการตอบรับจากแฟนคลับชาวไทยเป็นอย่างดี ตลอดช่วงเวลา สิบ เดือนที่ผ่านมาของการจำหน่าย ก็ปรากฏว่า Madison หนึ่งห้าศูนย์ นั้นสามารถทำตัวเลขการขายได้เกินกว่า สี่พัน คันขึ้นไปแล้ว เฉลี่ยเดือนละประมาณ สี่ร้อย กว่าคัน อีก สอง เดือนที่เหลือครบรอบ หนึ่ง ปี ประมาณการคร่าวๆนะครับว่าอีก สอง เดือนที่เหลือ Madison หนึ่งห้าศูนย์ นั้นจะมียอดขายรวมทั้งสิ้นประมาณเกือบ ห้าพัน คัน ซึ่งถือว่าสูงสุดอันดับหนึ่ง เหนือกว่าเวสป้าที่ขายในปีแรกไม่ถึง สามพัน คัน กับมอเตอร์ไซค์ สาม รุ่น Aprilia ที่ไม่สามารถแจ้งเกิดในเมืองไทยได้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก็เพิ่งจะมี เอส อาร์ จี ที สองร้อย แต่ว่ายอดขายก็ยังไม่เปรี้ยงปร้างมากนัก สิบ เดือนที่ผ่านมาของ เอส อาร์ จี ที สองร้อย ทำได้เพียง หกร้อย คัน ซึ่งน้อยกว่า Malaguti Madison หนึ่งห้าศูนย์ ถึง หกเจ็ด เท่าตัว ในขณะที่ Lambretta ว่ามียอดขายแรงๆนะครับในช่วงปีแรกก็ยังทำได้ สี่พัน กว่าคัน แม้ว่าจะมากกว่าเวสป้าในช่วงปีแรก แต่ก็ยังน้อยกว่า Malaguti ในช่วงปีแรกนี้ ที่จะมีตัวเลขการขายเกือบ ห้าพัน คัน ความสำเร็จของ Malaguti นั้นเป็นเพราะว่ามันคือแบรนด์ระดับโลกที่มีประวัติความเป็นมายาวนานเกือบ หนึ่งร้อย ปี กำเนิดที่เมืองโบโลญญา อิตาลี เช่นเดียวกับซุปเปอร์คาร์ระดับโลก อย่างมาเซราติ หรือแม้แต่ดูคาติ ก็เกิดที่เมืองนี้ ที่ผ่านมานั้น Malaguti เน้นทำตลาดในยุโรปเป็นหลัก ทั้งในอิตาลี ฝรั่งเศส เยอรมนี สเปน เนเธอร์แลนด์ และสวิตเซอร์แลนด์ ดังนั้นการก้าวย่างเข้าสู่ตลาดเมืองไทยในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ถือว่าเป็นความท้าทายครั้งใหม่ และด้วยรูปแบบดีไซน์ที่มีความเป็นสปอร์ต สกูตเตอร์ เร้าใจ มันให้ความสวยงามโดดเด่น สะดุดตา รวมถึงเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ สี่ วาล์ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดของ Bosch อี เอฟ ไอ เทคโนโลยีของประเทศเยอรมนี ให้ประสิทธิภาพในการจ่ายเชื้อเพลิงได้อย่างแม่นยำ อัตราเร่งดี ความเร็วปลายที่ทำได้กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบางคนที่น้ำหนักเบาสามารถทำได้มากกว่านี้ ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ มีการปรับปรุงพัดลมใหม่ และมีการปรับปรุงช่องทางภายในให้อากาศมีการหมุนเวียน ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น ชุดข้างก็มีการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้น เพื่อให้การใช้งานในเขตเมืองของคนไทย มีความทนทานและมีปัญหาที่น้อยลง อัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ระหว่าง สามสิบห้าถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร จุดที่ผมมีความชื่นชอบเป็นการส่วนตัวก็คือ ระบบดิสเบรกหน้าหลังที่เป็นจุดขายสำคัญ โดยดิสเบรกหน้าเป็นแบบ สาม ลูกสูบ ดิสเบรกหลัง หนึ่ง ลูกสูบ มาพร้อมกับระบบ Combined Braking System โดยดิสเบรกหน้า สาม ลูกสูบนั้น หลายคนสงสัยครับว่ามันทำงานยังไง ถ้าเรากดเบรกหน้าที่มือข้างขวา คาลิปเปอร์ สอง ลูกสูบด้านข้างจะทำงานเพิ่มแรงกดไปที่ผ้าเบรก แต่ถ้าเป็นการกดเบรกหลังที่มือข้างซ้าย ลูกสูบตรงกลางของคาลิปเปอร์เบรกหน้าจะมีแรงดันกดผ้าเบรก นี่คือข้อดีของดิสเบรกหน้าแบบ สาม ลูกสูบครับ ผมจำได้ดีครับว่าการเปิดตัวของ Madison หนึ่งห้าศูนย์ ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ความคิดเห็นของผู้ชมในรายการของเรา มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่างก็ให้ความชื่นชมเรื่องของรูปแบบดีไซน์ที่มีความสวยงาม เฉียบคม เร้าใจในแบบสปอร์ตพรีเมียมสกูตเตอร์ ซึ่งผมเองก็มีความชื่นชอบเป็นการส่วนตัว แต่หลายคนก็ยังติติงเรื่องของการให้บริการหลังการขาย ก็อยู่ที่ว่า Malaguti ในเมืองไทย จะสามารถตอบสนองความต้องการของคนไทยได้ดีแค่ไหนในเรื่องของศูนย์บริการหลังการขาย เท่าที่ทราบในขณะนี้มีดีลเลอร์ทั่วประเทศกว่า ห้าสิบ แห่ง ผลของการให้บริการหลังการขายเป็นอย่างไร คุณผู้ชมที่ใช้รุ่นนี้อยู่ก็แจ้งข่าวเข้ามาด้วยครับ จากความสำเร็จของ Malaguti Madison หนึ่งห้าศูนย์ ในช่วงหนึ่งปีแรกที่ผ่านมา จะส่งต่อถึงปีที่สองเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
คิดผ่อนมอเตอร์ไซค์สักคันนึกถึงเรา Summit Capital Leasing